ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ ช่างเขาส่งเป็นกางเกงค่ะ กางเกงทรงคุณนายนะคะ สวยนะคะ ช่างก็พัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยค่ะ ค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ตัดเขาตัดอัดผ้ากาวนะคะ สมอกด้านหลังยืดด้านหลังนะคะ ค่ะยืดด้านหลังเลยค่ะ เอวสาม สามสามสามสี่ใส่ได้นะคะ เพราะว่ายืดด้านหลังค่ะ ค่ะเขาทำเป็นยืดด้านหลังนะคะ ข้างหน้าสวยมากค่ะ ปิดหน้าท้องไม่พองนะคะ ไม่ทำให้อ้วนค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ กางเกงทรงคุณนายนะคะ อัดตัดอัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ ค่ะมาจากผ้ามือสองค่ะ ตัดผ้ากาวขามัน ทำใส่แล้วทำไม่ไม่ไม่ตึงนะคะจะไม่ตึงไม่ จะไม่ตึงแล้วก็มันจะทำให้สะดวกกับการเราเดินนะคะนะคะขามัน มันกว้างข้างหลังค่ะไอ้ด้านล่างค่ะ มันมันเหมือนกระโปรงนะคะ เขาเรียกว่ากางเกงทรงคุณนายค่ะ ทรงคุณนางเขาก็เอิญค่ะ ค่ะรหัสแปดค่ะแปดร้อยบาทนะคะ อัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ ค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นทรงคุณนายสวยมากค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณแม่ขายถูกนะคะผ้าพวกนี้ ค่ะถ้าตัดส่งคุณแม่ก็ส่งเขาแปดร้อยบาทนะคะขายอยู่ที่พันสองนะคะ อันนี้เป็นสีดำค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ เพราะว่าคุณแม่บอกกระชับกับช่างบอกว่า ห้ามมีตำหนินะคะ เพราะว่าทำอะไรก็ทำให้ดีค่ะ คุณแม่ก็ตักเตือนช่างทุกอย่างค่ะทำให้ดีค่ะ ตรงไหนที่มีตำหนิอย่าเอาตัดนะคะ ให้เปลี่ยนผ้าค่ะ คุณแม่มีผ้าสำรองให้ตลอดนะคะ อันนี้ดำล้วนค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นสีดำนะคะ เอวสามสามสามสี่ใส่ได้นะคะ ค่ะยืดด้านหลังค่ะ ค่ะยืดด้านหลังแบบนี้ค่ะ ข้างหน้าก็จะไม่พองนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่เคยออกสู่ตลาดมาหลายครั้งแล้วค่ะ ค่ะไม่ไม่ไม่ทำให้พองนะคะ ไม่ไม่ทำให้อ้วนค่ะ ค่ะราคา อยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ทรงคุณนายค่ะ รหัสเจ็ดนะคะ ค่ะรหัสเจ็ดค่ะ ทรงคุณนายค่ะ สวยงามมากค่ะ เราใส่ไปขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เดินตลาดหรือไปตรงที่เราใส่ประจำอยู่ในบ้านเราก็สวยนะคะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ดำค่ะ เป็นงานดำนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะด้านหลังก็ด้านหลังก็เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะด้านหลังก็เป็นงานงานผืนเดียวค่ะ เป็นงานผืนเดียว ไม่มีมามาต่อนะคะ ไม่มีมาต่ออย่างอื่นนะคะ เพราะว่าช่างเคยตัดมาเป็นต่อคุณแม่บอกว่าไม่ไม่ไม่ให้ต่อค่ะ ค่ะ คือเอาผ้าผืนเดียวเลยค่ะทำให้มันสวยมันดีนะคะ ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ นี่ก็ไอ้รหัสหกนะคะ ค่ะ เป็นงานดำค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ งานดำนะคะ ค่ะ สวยค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ ผ้าเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นไหมบ้านมีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะ ผืน ผืนใหญ่ค่ะ ผืนใหญ่เอวสามสามสามสี่ใส่ได้ค่ะ เพราะว่ามันยืดด้านหลังค่ะ ด้านหลังทำสม็อกยืดนะคะ แบบนี้นะคะ ยืดนะคะ ค่ะ เก็บหน้าท้องค่ะ ไม่ทำให้พองนะคะ ใส่สวยค่ะ ค่ะ กางเกงทรงคุณนายค่ะ เขาเอิ้นกางเกงทรงคุณนาย ค่ะ กางเกงทรงเจ้านาง บางทีเขาก็เรียกกางเกงทรงเจ้านางค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ เป็นกางเกงทรงเจ้านางนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ ได้ดำมาสามผืน ค่ะ นี่ก็เป็นลายมัดหมี่นะคะ ท่านชอบลายไหนก็ทักเอานะคะ ค่ะ เป็นกางเกงค่ะ ทรงคุณนายค่ะ ค่ะ รหัสห้าค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ใส่สบายนะคะ เบาค่ะ อัดผ้ากาวนะคะ เขาจะอัดผ้ากาวให้ค่ะ อัดผ้ากาวให้อย่างดีเลยนะคะ ค่ะ มีกระ กระเป๋ามีไหม ช่างไม่ได้ใส่กระเป๋านะ ค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ตัว ตัวใหญ่นะคะ ค่ะ ใส่แล้วค่ะ ไอ้คนตัวแบบตัวใหญ่ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราเดินไปขามันจะติดนะคะ เพราะว่ามัน มันจะบานลงข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขาบานลงข้างล่างนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ใส่สบายค่ะ เบาพลิ้วค่ะ มาจากผ้ามือสองนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืน งามทุกผืน แจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ นี่ก็รหัสสี่นะคะ ค่ะ รหัสสี่ค่ะ กางเกงทรงคุณนายค่ะ สวยงามมากค่ะ รหัสสี่เป็นลายมัดหมี่นะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เพราะว่าคุณแม่กำ กำชับค่ะตลอดนะคะ ช่างนะคะ ห้ามมีตำหนิติดมานะคะ เพราะว่าที่แม่เอาไปตัดเนี่ยค่ะ ผ้าผืนละห้าร้อยนั่นแหละค่ะ ทั้งอัดกาวเรียบร้อยทั้งค่าช่างคุณแม่ขายแค่แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ตัดเรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะ กางเกงทรงเจ้านางก็เรียกทรงคุณนายก็เรียกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ขาใหญ่นะคะ ขาจะกว้างแบบนี้ค่ะ ขาใหญ่นะคะ เหมือนคล้ายๆกระโปรง
จะไปกินจังเลย
ค่ะสวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ สนใจนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ
เที่ยวไปเลย
ค่ะ ท่านชอบผืนไหนก็โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ
สอง สามสี่แล้ว
ค่ะ เป็นผ้าผืนเดียวนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้าผืนเดียวค่ะ ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ เอวยืดด้านหลังค่ะ ค่ะอ่ะมองเห็นนี่ค่ะ มันเป็นหน้านางนะคะ ไม่ใช่ว่าผ้าสองผืนนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าหน้านางค่ะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ สวยค่ะ กางเกงทรงคุณนายนะคะ ขาใหญ่ขากว้างนะคะ คนตัวใหญ่ใส่ค่ะ เหมาะสมมากค่ะ ไม่ต้องว่ามันจะไปแคบที่ขาค่ะ ไปติดไปล้างที่ขานะคะ อันตัวนี้ขามันจะบางข้างล่างค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ แปดร้อยบาทนี่ก็เป็นงานดำนะคะ สวยนะคะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนด้วยค่ะ งานดำนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะ ผ้าที่มันแหว่งแบบนี้ค่ะ คุณแม่ก็เอาไปให้ช่างเขาตัดค่ะ เป็นเหมือนขาแหว่งแบบนี้ค่ะ เขาก็ตัดออกหนีบออกกรรไกรตัดออกตรงที่มันแหว่งนะคะ ค่ะ เป็นผ้าผืนห้าร้อยค่ะ คุณแม่นำไปตัดนี่ค่ะ ไปให้ช่างเขาตัดเนี่ยค่ะ สวยนะคะ ค่ะ เอวยืดด้านหลังค่ะ เอวสามสี่สามห้าใส่ได้ค่ะ เอวยืดค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่างเขาน้ำหนักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้ากิโลเขาใส่ลองดูแล้วเขาใส่ได้ค่ะ ค่ะ คนตัวใหญ่ก็ใส่ได้นะคะ ค่ะ เป็นผ้าอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ค่ะ อัดผ้ากาวให้ค่ะ ตัดอัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ ค่ะ ไม่ต้อง ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่แล้วมันไม่สบายตัวนะคะ เขาอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะ รหัสสองนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ราคา ค่ะ ราคาถูกมากค่ะ คุณแม่ขายของไม่แพงอยู่แล้วค่ะ แต่กางเกงก็แต่ผ้าถุงก็ห้าร้อยแล้วค่ะ ค่าช่างไปอีก คุณแม่ขายแค่แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ นี่เป็นลายโฮนค่ะ ลายเต่าลายโบราณของเรานะคะ ลายโฮนนะคะ ค่ะ ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เอวยืดด้านหลังนะคะ ใส่สบายนะคะ หน้าร้อนค่ะ เราใส่แบบผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมนี่ใส่เย็นนะคะ ค่ะ ใส่สบายค่ะ เพราะว่าเบาค่ะ มาจากผ้ามือสองนี่จะเบาพลิ้วค่ะ ใส่สบายมากค่ะ ค่ะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะรหัสหนึ่งนะคะค่ะสวยมากค่ะ ค่ะเป้ายาวเนอะไม่ต้องกลัวติดที่เป้านะคะเป็นผ้าเป้ายาวนะคะพวกนี้ค่ะเขาจะทำเป้า ไม่ใช่ผ้าเป้าต่ำค่ะผ้าเป้าสูงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ